ผมสิบอกว่าเมนูนี้ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับที่เฮ็ดง่ายๆนะครับต้นทุนบ่หลายเฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดขายก็ดีแถมศรีภรรยาเพิ่นกินแล้วบอกว่าติดใจบักคักเลยว่าซั่นครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับนี่ก็เป็นอีกเมนูหนึ่งนะครับที่ศรีภรรยาเพิ่นคิดอยากมาโดนแล้วล่ะนะครับเลิกงานมามื้อใดว่าสิไปซื้อกับบ่ทันเพิ่นจักเทื่อนะครับพอไปถามแม่ค้ายามใดก็บอกว่าเบิดแล้วนะครับสุดท้ายนางเฮ็ดหน้าเซเวอยู่นะครับพี่น้องแถมเฮ็ดหน้าเป็นตะดื้อโตนสำได้ครับนี่แหละครับพี่น้องถ้าเวลาอยากอีหยังแล้วมันบ่ได้กินเนาะมันก็เข้าใจถึงความรู้สึกเลยครับเพราะฉะนั้นมื้อนี้นะครับผมก็เลิกตะเวนแหน่จักหน่อยนึงนะครับภารกิจของผมก็คือไปหาลูกชายนั่นแหละครับพอไปหามาแล้วผมก็พามาตลาดครับพี่น้องก็พามาซื้อแนวกินแนวอยากของเพิ่นนะครับเพิ่นก็เลือกเอาเป็นพวกไก่ทอดอีหยังนี่แหละครับก็ได้ประมาณนี้เนาะกับข้าวเพิ่นยามแลงเพิ่นก็กินซ้ำนี่แหละครับ <laughs> แล้วก็มีนี่นะครับสำหรับของผมนะครับมีปลาทูมีข้าวปุ้นนะครับมื้อเดียวมื้อนี้ผมสิพามาเฮ็ดยำข้าวปุ้นนะครับให้ศรีภรรยากินนะครับหลังจากที่นางอยากนะครับไปตลาดก็บ่ได้กินจักเทื่อเนาะเดี๋ยวมื้อนี้สิเฮ็ดให้กินเลยนะครับมาตามมาเบิ่งนะครับว่ามันสิแซ่บส่ำใดครับผมก็นำผักมาล้างก่อนนะครับพี่น้องนะครับก็มีผักหอมเปรย์มีบักถั่วครับมีผักสาระแหน่อย่างแนวนี่แหละครับพี่น้องนะครับแนวสิใส่เนาะก็ทำการล้างทำความสะอาดออกให้ดีก่อนครับก็เห็นจมขึ้นอยากมาหลายมื้อแล้วนะนะครับเวลาไปซื้อยามได้มันก็สองทุ่มนั่นนะครับเพราะว่าเพิ่นเฮ็ดโอซ้ำสิมาฮอดตลาดเนาะครับเนาะเขาก็ขายเบิดก่อนแล้วนะครับพอเตรียมสิ่งเตรียมของแล้วก็ได้เวลาเลิกงานพอดีนะครับบ้านหานผมก็ไปหับเพิ่นมานะครับพี่น้องพาลูกชายไปพร้อมมั่งแน่ลูกชายจักเพิ่นเล่นอีหยังนะครับไปดึงหญ้าดึงยงนะครับมันมีปูเด้พี่น้องนะครับอยู่ในคลองนั่นนะครับเพิ่นก็สิไปหาแนวจับปูเพิ่นว่าครับไปเมื่อกันบัดนี้ครับพี่น้องมาเนี่ยนะครับหับมาแล้วเรียบร้อยแล้วครับ พอกลับมาฮอดบ้านก็มาทำการทอดปลาทูครับพี่น้องนะครับผมได้มาสองตัวนั่นละมื้อนี้นะครับแต่ว่าผมสิใส่แค่ตัวเดียวก็พอ <laughs> มารอเบิ่งนะครับว่าสิอิ่มบ่เนาะนะครับเฮ็ดแค่ตัวเดียวก็พอครับ ก็เอาขึ้นนะครับพี่น้องทอดแล้วเรียบร้อยแล้วเด้นี่นะครับมาเบิ่งนะครับบานห้าการหั่นผักต่อนะครับผักที่จะใส่ก็มีผักชีใบเลื่อยนะครับพี่น้องนะครับแล้วก็มีบักทั่วนะครับหั่นเข้าไปนะครับหั่นเป็นชิ้นน้อยๆแบบนี้แหละครับแล้วก็จะมีหอมแดงนะครับแต่ว่ามื้อนี้ผมใส่เป็นหอมแดงใหญ่เด้อนะครับถ้าผู้ใดมีหอมแดงแบบอ่าหัวน้อยก็ใส่เป็นหัวน้อยก็ได้ครับบ่เป็นหยังเนาะแล้วแต่ผู้มักครับก็สิหั่นเป็นชิ้นๆแนวนี้ครับปานนี้ก็พริกนะครับพริกแดงนะครับผมใส่เป็นพริกแดงจินดาสำหรับท่านใดที่ใส่เป็นพริกเขียวหรือพริกขี้หนูอีหยังก็แล้วแต่นะครับตามสะดวกเท่าที่มีนั่นแหละครับแล้วก็มีผักสะระแหน่นะครับใส่น้ำนะครับเอาก็เอาไว้กินกับพร้อมนะครับผักสะระแหน่นี่มันสิซอยให้หอมได้ครับนี่นะครับมาครับขั้นตอนต่อมานะครับผมสิมาเริ่มปรุงน้ำยำกันเลยเด้นะครับใส่พริกป่นลงไปนะครับแล้วก็มีผงชูรสนะครับน้ำมะนาวนะครับใส่ลงไปแล้วก็มีน้ำปลาครับพร้อมกับน้ำปลาร้านะครับน้ำปลาร้าน้ำปลาแดงนั่นแหละครับแล้วก็คนให้เข้ากันกันก็สิได้หน้าตาประมาณนี้แหละครับพอคนน้ำยำแล้วเรียบร้อยนะครับพี่น้องมีอย่างลืมอย่างหนึ่งนะครับก็คือผมทอดปลาทูไปหลังบ้านนะครับดีนะที่ยังเหลือเนาะแมวบ่เอาไปกินก่อน <laughs> โชคดีไปครับพี่น้องบ้านห้านี่เขาก็มาเริ่มแกะปลาทูกันเลยนะครับนี่นะครับแกะออกเป็นชิ้นๆแนวนี้นะครับแล้วแต่นะบางคนมันก็สิแกะเป็นชิ้นแบบมุนๆชิ้นน้อยๆนั่นนะครับแต่ว่าผมว่าสิแกะเป็นชิ้นใหญ่ๆแนวนี้เวลากินมันจะแซ่บนั่นนะครับยำถือเป็นคำเป็นคำเลยเนาะพี่น้องเนาะเอาแบบนี้ละครับ นี่นะครับก็สิแกะประมาณนี้ครับพอแกะปลาทูแล้วเรียบร้อยนะครับก็มาเทน้ำยำลงไปนะครับใส่ไปข้าวปุ้นครับแล้วก็คนสีจักน้อยให้เข้ากันครับพี่น้องนะครับบานนี้ก็ตามด้วยปลาทูนะครับใส่ปลาทูลงไปครับตามด้วยบักทั่วครับพริกสดหอมแดงนะครับที่เราซอยไว้ก่อนหน้านี้นะครับก็มีผักชีใบเลื่อยผักสะระแหน่นะครับใส่ลงไปหลังจากนั้นก็คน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 หรือว่าโคเล่ให้เข้ากันนั่นแหละครับมาเบิ่งนะครับพี่น้องโอ้ยเป็นตาแซ่บอยู่ได้บัดนี้ครับพี่น้องนะครับผมว่า เมนูนี้นะเฮ็ดกินง่ายๆเลยพี่น้องเอาไปเฮ็ดกินก็ได้เฮ็ดขายก็ดีนะต้นใส่ต้นทุนบ่หลายพร้อมนะครับพี่น้องเบิ่งแน่นะครับหน้าตาเป็นตาแซ่บตาแซ่บบาดนี้ก็เทลงถาดไปเลยนะครับพี่น้องนะครับก็สิมีไข่ต้มมานำนะครับมีบักแตงนะครับแนวกินกับเบิ่งแน่ถือใจบักอย่างคักเลยเด้บาดนี้ครับ <laughs> มานะครับนางสิสดคำแรกเลยได้บาดอุ้ยนะครับเบิ่งแน่หน้าตาคนอยากกินไหมพี่น้องเอ้ยนะครับคือสิถือใจนางแห้งมื้อนี้เอานะครับสดเข้าไปคำแรกเป็นจังไดอื้อหือนะครับแซ่บบักคักเลยนางว่าพูนนะครับปลาทูเป็นตอนเป็นตอนเลยครับพี่น้องเอาแถมนางบอกว่าแซ่บบักคักเลยนะครับหลังจากที่คิดอยากมาโดนแล้วนะครับไปซื้อยามใดก็บ่ได้กินเพิ่นว่ามื้อนี้ได้กินสมใจอยากแล้วว่าซั่น <laughs> ก็ในเมื่อเห็นเฮ็ดงานมาเมื่อยๆน่ะนะครับไปคิดอยากหยังก็สิหาให้กินตัวบัดนี้เนาะครับเนาะเพราะว่าบางทีเฮาอยากแล้วไปหาซื้อแล้วมันบ่มีอะนะครับผมเข้าใจความรู้สึกเลยนะครับของคนหิวเนาะเอาสำหรับมื้อนี้นะครับเฮ็ดแล้วก็ถือใจนางบักคักนั่นล่ะครับแล้วก็สำหรับพี่น้องท่านใดนะครับที่อยากเอามาลองเฮ็ดนะครับก็เอามาลองเฮ็ดได้นะผมว่ามันเฮ็ดง่ายน่ะนะครับพี่น้องนะครับใช้เวลาน้อยๆนะครับแถมต้นทุนก็บ่หลายนะครับผมว่าอยู่ในราคาหลักบ่เกินร้อยเนี่ยแหละครับที่ผมซื้อมาส่วนรสชาติมันก็สิแซ่บแตกต่างไปจากข้าวปุ้นซาวอยู่ดอกครับเพราะว่ามันก็สิมีความส้มของน้ำมะนาวแล้วก็มีความหอมของผักแถมมีปลาทูให้กินนำครับเอาสำหรับภารกิจมื้อนี้ก็เสร็จสิ้นลงไปนะครับสำหรับเมนูยำข้าวปุ้นแบบแซ่บๆเลยครับเอามาเฮ็ดสู่ศรีภรรยากินครับก็อย่าลืมคือเก่านะครับพี่น้องเบิ่งแล้วมักถูกใจอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ครอบครัวผมนำแน่เด้อนะครับมารอติดตามชมเบิ่งนะครับว่าคลิปต่อไปนะครับผมสิเอาเมนูอีหยังนะครับมาฝากพี่ฝากน้องอีกสำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ